บางคนเขาบอกว่าคนจะเห็นคุณค่าของร่ม ก็ในวันที่ฝนตกและแดดออกเท่านั้นแหละ ก็จริงนะ บางทีคนเขาก็เห็นคุณค่าของร่มในวันที่ฝนตกแดดออกแต่ว่า ร่มเขาก็มีคุณค่าของเขาอยู่ในตัวด้วยความเป็นร่มของเขาอยู่โดยปกติ งั้นถ้าร่มมีชีวิตนะจะบอกกับร่มว่าไม่ต้องน้อยใจนะ เวลาคนเขาคลุมร่มไป คลุมร่มไปตอนที่ฝนตกแต่พอขากลับฝนไม่ตก เขาลืมร่มซะงั้น แต่เขาจะนึกขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งในวันที่ฝนตกมาอีก นะถ้าหากว่าคนทั้งหลายบอกว่าแหมน่าน้อยใจเนาะร่มไม่ได้ถูกนึกถึงในวันที่ฝนไม่ตกแดดไม่ออก แต่ร่มเขาก็มีความเป็นร่มมีคุณสมบัติของความเป็นร่มอยู่ มีคุณสมบัติของความถนัดความพิเศษของเขาอยู่ นะเราทุกคนก็คงจะเช่นเดียวกันนะโยมถ้าหากว่า นะใครจะรู้สึกกับเราว่าเราไม่ได้มีค่าในสายตาของเขาในบางช่วงบางเวลา อาจจะเป็นแค่ไปเติมเต็มความสุขให้เขาแต่ไม่ได้มีคุณค่าจริงที่ควรจะเป็นจริงตามที่มันเป็นจริงๆเราก็เป็นเราไงเราก็เป็นเรามีความถนัดในความเป็นเราในแบบของเรา นะร่มเขาก็มีคุณสมบัติในความเป็นร่มของเขา ก็ขอให้ตั้งใจรักษาคุณสมบัติของตัวเองไว้ให้ดี ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกใครจะเห็นคุณค่าหรือไม่เห็นคุณค่า เราก็มีค่าของเราอยู่แล้วโดยธรรมชาติโดยปกติอย่างนั้นเอง รักษาคุณค่าและภูมิใจในค่าของเรา ให้ดีที่สุดทำให้ดีที่สุดไม่นานก็ตายจากกันหมด คนที่เห็นค่าเราก็ตายไม่เห็นค่าเราก็ตาย แต่เรานี่แหละโยมที่จะต้อง เมื่อดับจิตแล้วจิตแตกแล้วจิตดวงนี้มันสะสมความเห็นค่าของตัวเองใช้ความเพียรในการประพฤติปฏิบัติเพื่อบรรลุถึงซึ่งนิพพานลดอัตตาตัวตน คนคนนี้แหละสำคัญกว่าใครทั้งหมด ถ้าหากว่าเอาใจไปแคร์คนอื่นแล้วมันมีความทุกข์ ก็อาจจะไม่ต้องแคร์ก็ได้ บางทีโลกนี้มันก็ต้องเลือกข้าง แต่เลือกข้างเนี้ย ข้างไหนข้างหัวใจอยู่ข้างซ้ายใช่ไหม เนี่ย เลือกข้างนี้ไว้ก่อนเลือกข้างใจตัวเองไว้ก่อน ถ้าเราเห็นคุณค่าว่ามันดีดีจริงๆถูกหลักธรรมวินัยจริงๆก็ให้มั่นใจและทำความดีต่อไปเท่านั้นเองใครจะเห็นค่าไม่เห็นค่า ข้าเห็นค่าของข้าเท่านั้นก็พอ บัดนี้ ได้เวลาที่เราท่านสาธุชนทั้งหลาย จะได้มาสวดมนต์ภาวนา กันสักเล็กๆน้อยๆเหมือนเดิม ในเพจพระศักดา สุนฺทโร เพจเล็กๆของเรา ที่อยากจะให้มีพื้นที่ของการ ที่รวบรวมคนที่มี ทัศนคติคล้ายๆกัน ได้มาสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกัน สวดมนต์ไหว้พระ ฟังธรรมะข้อคิด ตามสมควรแก่เวลา ไม่เป็นการเสียกิจหน้าที่หลักๆของเรากันสักเท่าใดนัก เป็นยังไงกันบ้างโยมวันนี้ สะดวกสบายกันดีไหม การใช้ชีวิตวันนี้ลำบากไหม คนเจ็บคนป่วยยังไงกันบ้าง ยังไหวกันอยู่เนาะ คิดซะว่าเป็นเรื่องธรรมดา นะร่างกายเราเคยใช้กันมาแบบ สมบูรณ์ดีแต่มันก็สมบูรณ์พร้อมด้วยสมบุกสมบัน พอสมบุกสมบัน ถึงวันที่เขาเริ่มประท้วงขึ้นมา ก็เจ็บป่วยกันไป ตามเหตุปัจจัย แม้เครื่องจักรยังไม่ไหวเลยโยมนะรถลายังไม่ไหวเลยโยม นะรถเองเนี่ย โตโยต้าม้ากระโดดอย่างเงี้ย อายุของรถ 30-40 ปี ยังเก่าสภาพแบบ เหล็กนี่สีกระเทาะเป็นแผ่นๆแล้วจะว่าอะไรกับร่างกายคน ร่างกายคนก็ อยู่กันมาตั้ง60 ปี 70 ปี มันจะทนไหวเลยโยม ขนาดว่ารถนะ ดัสสันตากลมในสมัยก่อนนะ50 กว่าปีที่แล้วเนี่ย เหล็กยังผุหมดเลย นะมาจอดอยู่ที่วัดอยู่คันหนึ่งเนี่ย ของกงหนูเศรษฐนิยมถวายวัดมา อายุ อย่างน้อยต้องมีถึง50 ปีนะ40 กว่าปี ยังพังหมดเลยโยม เหล็กนี่พังหมด แล้วจะว่าอะไรกับร่างกายคนเนาะ มันก็เป็นไปตามธรรมชาติของมัน เจ็บเข่าเจ็บหลังเจ็บเอวเจ็บปวดเนื้อปวดตัวก็ มองให้เป็นเรื่องธรรมดาไป นะว่าใครเขาก็เป็นกันทั้งนั้น เพียงแต่เขาไม่ได้มาโอดโอยให้เราฟัง เท่านั้นเอง นะเราก็อยู่ของเราไป ใช้ชีวิตโดยปกติไป เจ็บปวดเจ็บป่วยก็เป็นเรื่องธรรมดา ก็ของพวกนี้มีมามีไปเป็นเรื่องปกติ วันนี้คนหนุ่มๆสาวๆเขาก็ ดูแข็งแรงดี แต่เดี๋ยวสักวันหนึ่งก็ไม่แน่นะเขาก็อาจจะเจ็บป่วยเหมือนที่เรากำลังเจ็บอยู่ แต่ไม่ใช่ว่าเราคอยสมน้ำหน้าเขานะ <laughs> เราก็แค่ พิจารณาธรรมชาติตามความเป็นจริงไป เห็นให้มันเป็นเรื่องปกติไป มันจะได้ไม่รู้สึกว่าชีวิตนี้เจอแต่เรื่องผิดปกติ นะเพราะว่าใจเรา ถ้ามันผิดปกติมองอะไรไปมันก็ผิดปกติไปหมด แต่ถ้าเรามองให้เป็นเรื่องปกติไป ความทุกข์มากมายที่คนอื่นเขาว่าทุกข์มันก็เป็นเรื่องปกติเพราะเรามองว่าปกติตั้งแต่แรก งั้นก็อย่าให้ใจผิดปกตินะเรื่องที่ไม่ปกติจะได้จริงๆมันก็เป็นเรื่องปกติมันก็ยังเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าใจไม่ปกติก็จะทำเรื่องปกติให้ไม่ปกติได้ นะตั้งใจไหว้พระ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพระเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพระเจ้าถือเอาพระธรรมเป็นสรณะ สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพระเจ้าถือเอาพระสงฆ์เป็นสรณะ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สอง ข้าพระเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สอง ข้าพระเจ้าถือเอาพระธรรมเป็นสรณะ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สอง ข้าพระเจ้าถือเอาพระสงฆ์เป็นสรณะ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สาม ข้าพระเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สาม ข้าพระเจ้าถือเอาพระธรรมเป็นสรณะ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สาม ข้าพระเจ้าถือเอาพระสงฆ์เป็นสรณะ หันธรรมยังธรรมสังเวคะปัจเวคณปาทังพนามาเส สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้ว แก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขาร และมิใช่สังขาร ทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา อาทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อาวาสังมายามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตา ควรที่จะสังเวช อะยังกายโย อะจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อาเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิเสสติ จักนอนทับ ปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะริงครังอิวา ประดุจดังว่าท่อนไม้ และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาชิตวานิรุชชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโค ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจามาริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตาเทวหังมาริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นาทิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ ย่อมไม่มีแก่เราเลย หันธรรมยังทวติงสาการปาทังพนามาเส อาทิอิมัสมิงกายเย ในร่างกายนี้มี เกสา ผมทั้งหลาย โลมา ขนทั้งหลาย นาคา เล็บทั้งหลาย ทันตา ฟันทั้งหลาย ตาโจ หนังทั้งหลาย มังสัง เนื้อ นา รู เอ็นทั้งหลาย อัฐิ กระดูกทั้งหลาย อัฐิมินชัง เยื่อในกระดูก วากังไต หาทยังหัวใจ ยะกะนังตับ กิโรมะกังพังผืดปิหากัง มามปะพาสังปอดอันตังลำไส้ อันตะคุณัง ลำไส้สุด อุทริยังอาหารในกระเพาะ การิสังอุจจาระ เปตัง น้ำดี เสมหังเสลดปุโพ นอง โลหิตังน้ำเลือดเสโท น้ำเหงื่อ เมโท น้ำมันข้น อาสุ น้ำตา วาสา น้ำเหลืองเคโร น้ำลายสิงคานิกา น้ำเมือกลาสิกา น้ำลื่นหล่อคอ มุตตัง น้ำมูด มัทธะเกมัทธรุงคัง เยื่อมันสมองในกระโหลกศีรษะ อิเต ดังนี้แล ท่านสาธุชนทั้งหลาย ในโลกแห่งความเป็นจริง ที่บัดนี้ ชีวิตของเรา ก็มีทั้งดีไม่ดีปนปนกันในชีวิตนั้น ก็จะหวังความสมหวังอะไรกันนักหนาในชีวิตก็คงเป็นไปได้ยากเหมือนกัน จึงขอให้เราทุกท่าน ได้มีชีวิตอยู่กับพระรัตนตรัยเถิด ระลึกนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าให้ได้ทุกวันทุกวันนะโยม หลับไปคืนนี้ก็หลับไปพร้อมกับการนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้า นึกถึงคุณของพระธรรม นึกถึงคุณของพระสงฆ์ จะมีข่าวพระดีไม่ดีอย่างไรไม่ต้องสนใจ พระที่ดียังมีอยู่อีกเยอะนักเพียงแต่ไม่ได้ออกสื่อเท่านั้นเอง ไม่ต้องไปตกใจกับเพียงแค่เล็กๆน้อยๆยังมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ประพฤติปฏิบัติตั้งใจขมักเขม้นเพื่อให้หวังบรรลุธรรมอีกมากมายนัก ให้มั่นคงมั่นใจในพระรัตนตรัยไว้เป็นการดีกว่าอะไรทั้งหมดเลย และถ้า ช่วงไม่กี่วันนี้มีข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องของคนแต่งกายเหมือนพระสงฆ์ บนเวทีนางงามหรืออะไรก็อย่าเหยียบย่ำหัวใจกันเกินไป บ้านข้างๆเขาปลูกดอกไม้ไว้สวยถ้าเราไม่ชอบก็อย่าไปเหยียบย่ำเขา อย่าไปย่ำยีดอกไม้ที่เขาชอบ ถ้าเราจะไม่ชอบก็ไม่จำเป็นต้องไปย่ำยีกัน นะและสิ่งเหล่านี้ในวุฒิภาวะของความเป็นเด็กอายุน้อย ก็ถ้าจะบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ อะไรก็คงว่าได้แหละ แต่ถ้าวันหนึ่งวันใดแก่ตัวไปจิตสำนึกมาแล้ว สิ่งที่เคยทำไว้ มันจะมาตอกย้ำกลายเป็นภาพจำแล้วก็จะ ขยี้ย่ำยีหัวใจตัวเองก่อนจะตายไปก็จะนึกถึงเรื่องราวว่าเราไม่น่าทำแบบนั้น ในวัยที่ยังอายุน้อย อันเดี๋ยวนี้มีภาพของคนแต่งกายเลียนแบบพระบ้างแต่งเป็นพระพุทธเจ้าบ้างอะไรบ้าง นะจริงอยู่พระพุทธเจ้าพระสงฆ์อะไรก็ นั่นรูปร่างกายก็เป็นเรื่องของภายนอกคำสอนเป็นเรื่องสำคัญ แต่ภายนอกรูปลักษณ์ก็อยากจะสงวนไว้ ว่า พระ หรือพระพุทธเจ้า ก็ขอให้มีรูปลักษณะอย่างนี้ สงวนไว้ให้เป็นของบุคคลสำคัญสักหน่อยหนึ่งก็น่าจะดี ก็อย่าเหยียบย่ำหัวใจ คนที่เขาศรัทธามากจนเกินไป เราไม่ชอบดอกไม้ที่บ้านเขาที่เขาปลูก ก็ไม่จำเป็นต้องไปเหยียบย่ำของเขา เพราะเขาก็ไม่เคยมาเหยียบย่ำดอกไม้ ที่เราชอบในแบบของเราเหมือนกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกันและจะอยู่ร่วมกันได้ ตั้งใจ อุทิศส่วนกุศลพร้อมกันนะโยม ข้าพระเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ ข้าพเจ้า ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญแล้วนี้ จงเป็นพระวะปัจจัย เป็นนิสัยตามส่ง ให้ข้าพเจ้า เกิดสติปัญญาญาณ ไวยชาญฉลาด ทุกภพทุกชาติตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเทอญ สาธุสาธุสาธุ วันนี้ก็ใช้เวลาเพียงเท่านี้นะโยมเนาะล่ำลากันไป ก็มีความสุขความเจริญกันเถอะใครทำงานอะไรยังไม่ประสบความสำเร็จเสียที ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะโยมนะให้สำเร็จได้โดยเร็ววัน พุทธังวันทามิกราบพระพุทธเจ้า ธัมมังวันทามิกราบพระธรรม สังฆังวันทามิกราบพระสงฆ์ สาธุ